ขอเส้นเทพแห่งการจะขับรถหนีผู้เป็นอมตะ ขอให้ข้าพเจ้าอายุยืนและมีมหานิยมมีคงวันชาตรีด้วยเถิด อันนี้ก็เป็นภาพฝันอีกครั้งหนึ่ง มันจะเห็นเป็น ถนนสองเลน แล้วก็มี สี่แยก พอถึงตรงสี่แยกเนี่ยก็ ด้านข้างๆเขา ขับรถแบบ เส้นทางตรงตรงเห็นตรงสี่แยกคือแยกออกไปอะทางซ้ายทางขวานะ มันจะเป็นสี่เลน แล้วข้างถนนก็จะเป็น ป่าไม้ ยาวเลย แล้วกิ่งไม้ได้เยอะมาก ทั้งสองข้างเลย คือจะ ยังไงไม่รู้ ก็มารวมๆที่คล้าย เรื่องเทพเหมือนกันนะครับรถไหน บางครั้งฝันก็ คาดเคลื่อนนะเพราะมันแบบ คือไม่มา ข้อมูลมันเกิดขึ้นโดยแบบแนวแบบ บังเอิญ บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่หรอกถ้าตอบตรงไป แต่อย่าเอามารวมไว้